เรื่องเล่าชาวธรรม เรื่องราวธรรมะ จากเฟซบุ๊ก เป็นการนำบทความเรื่องราวของธรรมะ ที่ผู้คนนำมาแบ่งปันกัน มาอ่านแบ่งปันให้กัลยาณมิตรทุกท่าน ได้ฟังร่วมกันค่ะ แม่หนิงจะเลือกเรื่องราว ที่คิดว่าดี มีประโยชน์ และมีสาระเกี่ยวกับธรรมะ อย่างเรื่องแรกที่นำมา อ่านให้ท่านผู้ฟังฟังนี้ ก็เป็นเรื่องไซอิ๋วนำมาอธิบายในรูปแบบธรรมะ ให้เราเข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ เคยสงสัยว่าตอนจบของไซอิ๋วคืออะไร เพราะสารภาพตามตรงว่าไม่เคยอ่านจริงจังสักที เคยฟังแต่เขาเล่ามากับดูละครช่องสาม รู้แต่ว่าเป็นนิยายที่แต่งขึ้นโดยยืมท่านเสวียนจ้างที่ไปอัญเชิญพระไตรปิฎกที่อินเดีย แต่แต่งให้มีอภินิหารอ่านสนุก ก็เท่านั้น วันนี้ เลยนั่งดู Google กลายเป็นนั่งอ่านไป สี่ถึงห้า ชั่วโมง แล้วก็ไปเจอที่เขาเฉลยว่า ทำไม ไซอิ๋วคือนิยายทรงอิทธิพล ของจีน ไม่ใช่แค่มันแฟนตาซีเท่านั้น แต่ไซอิ๋วคือการกางพระไตรปิฎกออกมา แล้วเขียนใหม่ ในมุม นิทาน รู้แค่ว่าพระถังคือศรัทธา จะไปชมพูทวีปต้องมีศรัทธาก่อน พกจิตไปด้วย ซึ่งจิตคนเราประกอบด้วยโทสะ หงอคง โกรธ โลภะ ตือโป๊ยก่าย โลภ โมหะ สัวเจ๋ง ความไม่รู้ ก็แค่นั้น จน Google เจอที่เขาอธิบายแต่ละบทแบบละเอียด ทึ่งไปเลยในความสามารถของคนแต่ง หงอคง แปลงกายได้ เหาะเหินเดินอากาศได้ ทำอะไรก็ได้ เพราะหงอคงคือจิตคนเราที่เป็นลิง ไม่อยู่นิ่ง คิดไปเรื่อย แต่คุมให้ตามลมหายใจ ยังยากเลย ดังนั้น ถ้าเราคุมหงอคงได้ การไปชมพูทวีปจะง่ายขึ้น เป็นต้น และเมื่อไรก็ตามที่เราโกรธโทสะ เราจะเหมือนหงอคง แผงฤทธิ์พังพินาศราบเป็นหน้ากอง แต่หงอคงแพ้อะไร โดนขังไว้ที่อะไร ใช่แล้ว แพ้ฝ่ามือยูไล โดนขังไว้ที่เขาห้านิ้ว ฝ่ามือยูไล และเขาห้านิ้ว แทนขันธ์ห้า ต่อให้จิตแน่วแน่แค่ไหน จิตแน่แค่ไหน สุดท้ายก็ไม่พ้นขันธ์ห้า ได้แก่ รูป เวทนา สังขาร สัญญา และ วิญญาณ นอกจากนี้ หงอคงยังมีกระบองวิเศษ จัดการปีศาจได้ตลอด กระบองนั้นแทนปัญญา แต่ทว่ามีจิต กับปัญญาแค่นั้น มักเกิดปัญหา พระยูไล จึงประทานมงคล มารัดหัวไว้ ให้พระถังคอยดูแล มงคลนั้นก็แทนสติ ซึ่ง มงคล เป็นรัดเก้าสามห่วง คล้องกัน แทนไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ปีศาจแต่ละตัว แทนกิเลสที่เราต้องคอยกำจัดออกไป ตอนแรก เฮ่งเจีย บอกพระถังว่า จะไปชมพูทวีป ผมพาอาจารย์ตีลังกาไปได้เจ็ดทีถึง มามัวเสียเวลาเดินทำไม ไม่เข้าใจ พระถังบอกว่า ไม่ได้ ต้องเดินไป ปริศนาธรรมข้อนี้ บอกว่า จิต บวกปัญญา คือ ฟังเขาเล่า ฟังเขาบอก คิดเอาเอง ก็บอกง่าย แป๊บเดียว ก็ไปถึงนิพพานละ เช่น เนี่ย คนเล่าให้ฟัง อริยสัจสี่ ทางดับทุกข์ ฟังเข้าใจละ แต่จริงๆแล้ว ไม่เข้าใจ ธรรมะ ต้องลงมือปฏิบัติ เหมือนหงอคง บอกตีลังกาไปเจ็ดที มันไปไม่ถึง ต้องค่อยๆเดินไป ศึกษาไป ปฏิบัติไป ถึงจะถึง โป๊ยก่าย คือศีลแปด สัวเจ๋ง คือสมาธิ ศรัทธา ปัญญา ศีล สมาธิ จึงจะพ้นทุกข์ แต่บางครั้ง ปีศาจบางตัว ก็เก่งเหลือเกิน ต้องไปตามเจ้าแม่กวนอิมมาช่วย เจ้าแม่กวนอิมคือ เมตตา ปัญญาบวกเมตตา จะกลายเป็นสัมมาทิฏฐิ ธรรมชั้นสูง ซึ่งปราบกิเลสได้เสมอ แต่เจ้าแม่กวนอิม มักให้เฮ่งเจีย ลองสู้จนหมดแรงก่อน ถึงมาช่วย เหมือนหากมีกิเลส ควรให้ปัญญา ลองขจัดดูก่อน เกินกำลังแล้ว จึงให้เมตตา ปล่อยวาง ถ้าเกินกำลังเมตตา เจ้าแม่กวนอิม ช่วยไม่ไหว คนสุดท้ายที่มักมาช่วยคือ พระยูไล พระยูไล แทนพระอริยสงฆ์ ท้ายที่สุด ถ้าปฏิบัติไม่ไหว ก็ถามผู้รู้เอา จบแน่นอน ลำดับปีศาจแต่ละตัว ในเรื่องก็เจ๋งมาก เช่น เมื่อเริ่มเดินทาง ก็พบโจรทั้งหก ขัดขวางไม่ให้ไป สุดท้าย เฮ่งเจีย เลยเอากระบองตีจนตาย โจรทั้งหกคือ อายตนะหก คือ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และอารมณ์ ต้องเอาปัญญา ตะบอง ฟาดให้ตายก่อน ถึงเริ่มออกเดินทางได้ แล้วก็เจอปีศาจไปเรื่อยๆ อ่านยังไม่จบ ท่าทางอีกหลายวัน อ้อ แต่แอบโกงมาละ เปิดดูตอนจบ สรุป ศรัทธา ปัญญา ศีล สมาธิ เดินทางกำจัดกิเลสไปจนถึงชมพูทวีป แล้วได้อะไร ตอนจบ พระถังและคณะ มาถึงแม่น้ำแห่งหนึ่ง สายน้ำเชี่ยวกรากมาก ไม่รู้จะข้ามไปยังไง จนเจอเรือไร้ท้อง เรือจอดอยู่ พระถังกังวลมาก เรือไม่มีท้อง เรือจะพาข้ามฟากยังไง แต่สุดท้ายก็ยอมใช้เรือข้ามไป แม่น้ำเชี่ยวกราก แทนกองกิเลส เรือนั้นแทนสุญญตา ความไม่ยึดมั่น ถือมั่น เมื่อเข้ามาแล้ว ก็ถึงชมพูทวีป และได้คัมภีร์มา เป็นหนังสือเปล่า หนึ่งเล่ม แทนธรรมะ ซึ่งคือความว่างเปล่า นิพพาน แต่สุดท้าย เฮ่งเจีย ขอให้มีอะไรกลับไปจีนหน่อย เพราะคนธรรมดา คงไม่เข้าใจ เลยได้คัมภีร์มา อีกเล่มหนึ่ง เต็มไปด้วยอักษร บันทึกการเดินทาง เรียกว่า พระไตรปิฎก จบ อ่านแล้วข้าละวะคนแต่งเลย โห เก่งจัง ปลอ เข้าใจว่ามีหนังสือแปล ที่ละบททีละตัวละคร ชื่อเดินทางไกลไปกับไซอิ๋ว ว่าแล้วต้องไปหามาอ่านก่อน ถามว่าถ้าพุทธมีไซอิ๋ว แล้วคริสต์ล่ะ มีไหม ว่ากันว่าของศาสนาคริสต์คือ นาเนีย ใช่แล้วที่ทำเป็นหนัง มีเจ็ดเล่ม แทนบาป เจ็ดประการ ซี อาร์ นายทศกัณฐ์ ฝากเพลินจิต ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองไปหามาอ่านดูนะคะ กับหนังสือที่ชื่อว่าเดินทางไกลไปกับไซอิ๋ว หรือมีอีกหลายเรื่องเลยล่ะค่ะ ลองพิมพ์ไปดูนะคะ ใน Google หรือในอินเทอร์เน็ตนะคะว่าหนังสือไซอิ๋วก็จะมีขึ้นมาให้เราเลือกหลากหลายเลยล่ะค่ะ ส่วนใครที่ชอบฟัง เดี๋ยว แม่หนิงจะลองไปค้นหาค้นคว้าดูนะคะ แล้วจะนำมาอ่านให้กัลยาณมิตรทุกท่านได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ